ในบ้านนี้มีหูที่อยากรู้อยากเห็นมากเกินไป เขากล่าวช้าๆ ข้าแนะนำให้เจ้าไม่เป็นหนึ่งในนั้น คำพูดนั้นเหมือนคำเตือน อลินาบีบถ้วยชาแน่นจนชาร้อนเกือบหกออกมา เธอเข้าใจแล้ว ความจริงถูกซ่อนอยู่ในกำแพงของบ้านนี้ ความจริงที่อาจเปลี่ยนทุกอย่าง และด้วยเหตุผลบางอย่างเธอรู้สึกกลัวไม่เพียงเพื่อตัวเอง แต่เพื่อหัวใจที่เริ่มสั่นไหวเมื่ออยู่ใกล้ชายผู้นี้ ค่ำคืนมาเยือนคฤหาสน์ เทียนเพียงไม่กี่เล่มส่องแสงในทางเดิน เงาบนผนังดูเหมือนมีชีวิตจากแสงที่สั่นไหว ยิ่งค่ำลงความกลัวในใจของอลินายิ่งเพิ่มขึ้น คนรับใช้มาเคาะประตูห้องนอนของเธอ คุณผู้หญิง เจ้านายรอท่านอยู่ในห้องของเขา หัวใจของอลินาหล่นวูบ ถึงเวลาแล้ว เธอลุกขึ้นจัดชุดให้เรียบร้อย แต่มือของเธอสั่นจนริบบิ้นเกือบหลุด ทางเดินที่นำไปสู่ห้องของสามียาวและมืด ทุกย่างก้าวดังก้องในอกของเธอ ในหัวมีเพียงความคิดเดียว ฉันต้องทนเพื่อแม่ เพื่อครอบครัว เมื่อเธอเข้าสู่ห้องนอนของสามีเธอชะงัก ห้องนั้นสว่างไสวด้วยแสงจากเตาผิง แสงสะท้อนในกระจกและลวดลายสีทองบนผนัง แต่ที่สำคัญกว่านั้น ไม่ใช่ชายชราหลังค่อมที่พยุงตัวด้วยไม้เท้าที่เธอรู้จัก ตรงหน้าเธอคือชายหนุ่มสูงสง่า ท่วงท่ามั่นคง ผมสีเงินหายไป ใบหน้าไม่ใช่ของชายชรา แต่เป็นผู้ชายที่เต็มไปด้วยพลังและความคมเข้ม อลินาก้าวถอยหลัง คุณเป็นใคร เธอกระซิบ เขาเดินเข้ามาใกล้ ไม่ได้ข่มขู่ แต่สงบพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน ข้าคือคนที่เจ้าแต่งงานด้วย เขาตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มลึก แต่ไม่ใช่คนที่ข้าปล่อยให้ทุกคนคิดว่าเป็น อลินามองเขาด้วยความตื่นตะลึงราวกับอยู่ต่อหน้าคนแปลกหน้า ทำไมต้องใส่หน้ากากชายชรา ทำไมต้องหลอก เขาถอนหายใจลึกและมองตรงเข้าไปในดวงตาของเธอ เพื่อความอยู่รอด เพื่อปกป้องตัวเองและคนที่ข้ารัก ข้ามีศัตรูมากมายที่หมายตาความมั่งคั่งและอำนาจของข้า ภาพลักษณ์ของชายชราเป็นเกราะป้องกันของข้า ไม่มีใครคิดว่าภายใต้ภาพนั้นจะซ่อนชายที่ยังต่อสู้ได้ อลินานิ่งงัน ความกลัวและน้ำตาที่เธอหลั่งในวันแต่งงานดูเหมือนจะไร้ความหมาย เธอไม่ได้แต่งงานกับชายชราที่อ่อนแอ แต่เป็นชายที่มีพลังและเสน่ห์ที่คาดไม่ถึง เขาแตะมือของเธอเบาๆ ขอโทษที่เจ้ารู้ความจริงแบบนี้ แต่ตอนนี้เจ้าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตข้า และข้าอยากให้เจ้ารู้ความจริง หัวใจของอลินาเต้นรัว น้ำตาไหลลงมาอีกครั้ง แต่ไม่ใช่จากความเจ็บปวด มันมาจากความสับสนและความรู้สึกที่ท่วมท้น ฉันไม่รู้ว่าต้องคิดอะไร เธอกระซิบ เขายิ้มอย่างอ่อนโยน ไม่ต้องคิดแค่ไว้ใจข้าคืนนี้ อลินานั่งข้างเตาผิงกอดเข่าตัวเองแสงไฟเต้นระยิบในเตา ความคิดของเธอสับสนราวกับถ่านที่กลายเป็นขี้เถ้า เธอรู้สึกเหมือนเป็นนางเอกในนิทานแต่เป็นนิทานที่เต็มไปด้วยความมืดและปริศนา สามีของเธอซึ่งตอนนี้ไม่ใช่ชายชราเดินเข้ามาใกล้และนั่งลงตรงหน้า สายตาของเขาเข้มข้นแต่ไม่โหดร้าย เจ้าเข้าใจได้ใช่ไหมอลินา เขาเริ่มด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ในบ้านนี้เกือบทุกอย่างคือการหลอกลวงแต่เพื่อความจริง บางครั้งเราต้องซ่อนตัว เธอขมวดคิ้วการหลอกลวง แล้วการแต่งงานของเราก็เป็นแค่การหลอกลวงหรือ เขาเงียบไปครู่หนึ่ง ไม่เขากล่าวหนักแน่นการแต่งงานของเราจริง แต่ภาพลักษณ์ของชายชราจำเป็นต้องมี อลินากำมือแน่นทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมเลือกฉัน ทั้งที่รู้ว่าฉันยอมแต่งงานกับชายชราเพราะความสิ้นหวัง เขายิ้มเล็กน้อยแต่ในดวงตามีแววเจ็บปวด เพราะข้าเห็นเจ้ามาก่อนที่เจ้าจะรู้จักข้า ข้าสังเกตเจ้าความบริสุทธิ์ความมุ่งมั่นความพร้อมที่จะเสียสละเพื่อครอบครัว เจ้าไม่เหมือนคนอื่น และข้าคิดว่าถ้ามีคนอย่างเจ้ามาอยู่ข้างข้า ข้าจะมีโอกาสได้เป็นมนุษย์อีกครั้งไม่ใช่แค่เงา คำพูดนั้นทำให้เธอตกตะลึงเธอนึกถึงความฝันถึงความรักและความอบอุ่น แต่สุดท้ายต้องมาอยู่ที่นี่ผูกพันกับชายที่ซ่อนครึ่งชีวิตไว้ นี่คือการทดสอบหรือ เธอถามเบาๆ ใช่เขายอมรับ แต่ไม่ใช่แค่การทดสอบมันคือการปกป้อง ข้ามีศัตรูอลินาคนที่คิดว่าข้าอ่อนแอและไร้พลัง พวกเขาจะต้องไม่รู้ความจริงแม้แต่น้ำตาของเจ้าในวันแต่งงาน ก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนให้พวกเขาคิดว่าเจ้าเป็นเหยื่อ ให้พวกเขาประเมินเราต่ำเกินไป อลินากุมใบหน้าด้วยมือ พระเจ้าฉันรู้สึกเหมือนเป็นหมากในเกม เขาเข้าไปใกล้ค่อยๆดึงมือของเธอลง และมองเข้าไปในดวงตา ไม่เจ้าเป็นราชินีของข้า และเชื่อข้าข้าจะทำทุกอย่างเพื่อให้เจ้าปลอดภัย คำพูดของเขาทั้งน่ากลัวและน่าสัมผัส ชายคนนี้ไม่ใช่สัตว์ประหลาดเขาคือคนที่ซับซ้อนแข็งแกร่งอ่อนแอ และน่าสงสารอย่างน่าประหลาด คืนนั้นเงียบสงบมีเพียงเสียงไม้แตกในเตาผิงที่ดังขึ้น อลินานั่งที่หน้าต่างมองสวนที่จมอยู่ในแสงจันทร์ ความคิดของเธอสับสนความกลัวความอยากรู้ และความรู้สึกแปลกๆที่เริ่มก่อตัวต่อชายที่เธอเคยคิดว่าเป็นคนแปลกหน้า ประตูดังเอียดและเขาเดินเข้ามาไม่มีไม้เท้าไม่มีหน้ากาก ท่วงท่ามั่นคงและแข็งแกร่งดวงตาของเขานุ่มนวล เจ้ากำลังหลบหน้าข้าเขากล่าวอย่างสงบ ฉันกลัวอลินายอมรับโดยไม่หันมามอง เขาเดินเข้ามาใกล้ มืออันอบอุ่นแตะไหล่ของเธอ กลัวอะไร กลัวข้าหรือกลัวความจริง อลินาหันกลับอย่างรวดเร็ว ฉันกลัวว่าชีวิตของฉันกลายเป็นเกมของคนอื่น ฉันแต่งงานกับชายชราแต่กลับกลายเป็นภรรยาของคนที่ฉันไม่รู้จัก คุณบอกว่าปกป้องฉัน แต่การใช้ชีวิตอยู่ในคำลวงคือการปกป้องหรือ เขาถอนหายใจและนั่งลงข้างๆ เธอเงียบไปครู่หนึ่ง เจ้าเหมือนข้าต้องซ่อนตัวมานาน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ข้าไม่เคยปิดบัง เขาเอื้อมมือมาจับมือของเธอ นั่นคือสิ่งที่ข้ารู้สึกต่อเจ้า หัวใจของอลินาเต้นแรง เราแทบไม่รู้จักกัน บางครั้งแค่สายตาคู่เดียวก็เพียงพอ เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย ข้าเคยหัวเราะเยาะความรักคิดว่ามันคือความอ่อนแอ แต่เมื่อเห็นเจ้าพร้อมเสียสละเพื่อครอบครัวข้าเห็นว่าเป็นความแข็งแกร่ง น้ำตาของอลินาคลออีกครั้งไม่ใช่จากความเจ็บปวด แต่จากความสับสน คำพูดของเขาจริงใจจนบางอย่างในใจเธอแตกสลาย เธอไม่รู้ว่าจะเชื่อเขาหรือไม่แต่รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นจากคำพูดของเขา เขาค่อยๆ เช็ดน้ำตาที่แก้มของเธอ ข้าไม่ขอให้เจ้ารักข้าทันทีแค่ให้ข้าพิสูจน์ว่า ข้างข้าเจ้าจะไม่ใช่นักโทษ แต่เป็นผู้หญิงที่ถูกรักและปกป้อง อลินาก้มหน้ารอยยิ้มเล็กๆ ปรากฏบนริมฝีปาก ฉันจะลองเชื่อใจ แต่ฉันขอสัญญาเดียวไม่มีหน้ากากอีกต่อไป เขาพยักหน้าและจับมือของเธอแน่นสัญญา ในวินาทีนั้นความไว้วางใจเล็กๆ ที่เปราะบางแต่จริงใจ เริ่มก่อตัวระหว่างพวกเขา ชุดแต่งงานสีขาวที่สวมใส่บนร่างของอลินาพอดีราวกับถูกตัดเย็บมาเพื่อเธอโดยเฉพาะ แต่ในใจของเธอชุดนั้นกลับเหมือนเป็นโซ่ตรวนที่รัดแน่นไข่มุกทุกเม็ดที่ประดับบนหน้าอก ราวกับกดทับหัวใจของเธอด้วยน้ำหนักที่หนักอึ้งเธอยืนอยู่หน้าทางเดินพิธี สายตามองไปยังใบหน้าของแขกที่มาร่วมงานบางคนกระซิบด้วยความอิจฉา บางคนยิ้มอย่างอบอุ่น และบางคนส่ายหัวด้วยสายตาตำหนิ ไม่มีใครรู้ว่าในใจของเธอกำลังปั่นป่วนด้วยความสิ้นหวัง ท่านยินยอมหรือไม่ เสียงของบาทหลวงดังก้องไปทั่วโบสถ์ อลินาสูดลมหายใจลึกบีบช่อดอกไม้ในมือแน่นจนกลีบดอกสีขาวร่วงหล่นลงพื้น สายตาของเธอเหลือบไปเห็นแม่ที่นั่งแถวหน้าแม่หลบสายตา ราวกับรู้สึกอับอายที่ลูกสาวต้องแต่งงานกับชายที่อายุมากพอจะเป็นพ่อของเธอ ฉันทำเพื่อครอบครัวเพื่อแม่เธอพูดกับตัวเองในใจ เพื่อกลั้นน้ำตาไม่ให้ไหลออกมาต่อหน้าผู้คน ในยามเจ็บป่วยหรือสุขภาพดีในยามร่ำรวยหรือยากจนเสียงของบาทหลวงยังคงดังต่อไป แต่เหมือนถูกกลบด้วยอากาศที่หนักอึ้งอลินาก้มหน้าลงมือของเธอสั่นระริก ยินยอมเธอพูดออกมาเบาๆเสียงแทบไม่ได้ยิน ในวินาทีนั้นเสียงฮือจากผู้คนในโบสถ์ไม่ได้เกิดจากคำพูดของเธอ แต่มาจากน้ำตาที่ไหลลงมาจากแก้มของเธอเธอไม่ได้ซ่อนมัน ชายชราที่ยืนข้างๆสูงสง่าผมหงอกขาว และสายตาแข็งกร้าวเพียงพยักหน้าเล็กน้อย ราวกับไม่แยแสต่อน้ำตาของเธอมือของเขาหนัก และเย็นวางลงบนมือของเธอ เมื่อบาทหลวงประกาศว่า ข้าพเจ้าขอประกาศให้ท่านทั้งสองเป็นสามีภรรยากัน เสียงปรบมือดังก้องไปทั่วโบสถ์ แต่ในใจของอลินามีเพียงเสียงตีบตันดังก้อง ราวกับประตูคุกปิดลงเธอยิ้มทั้งน้ำตาไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อแม่ เพื่อให้แม่ไม่รู้สึกผิด แต่ในใจของเธออลินาสาบานว่า หากโชคชะตาให้เธอต้องแบกรับภาระนี้ เธอจะทนได้แม้ต้องแลกด้วยความสุขของตัวเอง รถม้าค่อยๆจอดลงหน้าประตูขนาดใหญ่เมื่อประตูเปิดออก อลินากลั้นหายใจ โดยไม่รู้ตัวคฤหาสน์ที่อยู่ตรงหน้าดูเหมือนหลุดออกมาจากนิทานเก่า กำแพงหินที่ปกคลุมด้วยไม้เลื้อยหน้าต่างสูงที่มีผ้าม่านหนักหน่วง และเสาหินอ่อนที่ทางเข้าทุกอย่างดูยิ่งใหญ่แต่เย็นชา เหล่าคนรับใช้ในชุดสีดำยืนเรียงแถวราวกับต้อนรับราชินี แต่แทนที่จะรู้สึกภาคภูมิใจอลินากลับรู้สึกเหมือนนักโทษที่ถูกนำตัวมาสู่ปราสาท ยินดีต้อนรับสู่บ้านของท่านครับคุณผู้หญิง คนรับใช้คนหนึ่งกล่าวและโค้งคำนับ คำว่าบ้านดังก้องในใจเธอด้วยความประชดนี่คือบ้านของฉันหรือ ไม่นี่คือป้อมปราการของเขา ภายในยิ่งมืดมนยิ่งกว่าทางเดินยาวที่ปูด้วยพรมสีแดงเข้ม ภาพวาดของบรรพบุรุษสามีที่มีใบหน้าดุดันเฟอร์นิเจอร์ไม้สีเข้มขนาดใหญ่ ทุกห้องมีกลิ่นของความเก่า และขี้ผึ้งชายชราซึ่งตอนนี้คือสามีของเธอ เดินนำหน้าเล็กน้อยพยุงตัวด้วยไม้เท้าเสียงฝีเท้าของเขาดังก้องบนพื้นหินอ่อน เขาหยุดที่หน้าประตูห้องหนึ่งและหันมามองเธอ นี่คือห้องนอนของเจ้า เขากล่าวด้วยน้ำเสียงแห้งแล้งชี้ไปที่ประตูที่มีลูกบิดสีทอง ถ้าต้องการอะไรจงบอกคนรับใช้อลินาพยายามตอบแต่คำพูดติดอยู่ในลำคอ เธอเพียงพยักหน้าหวังว่าเจ้าจะไม่ส่งเสียงดังข้าชอบความสงบและความเป็นระเบียบ เขากล่าวเพิ่มเติมก่อนเดินจากไปโดยไม่มอบรอยยิ้ม หรือคำพูดที่อ่อนโยนให้เธอ เมื่อประตูปิดลงอลินาเดินเข้าไปในห้องห้องนั้นกว้างขวาง มีเตียงที่มีม่านประดับกระจกขนาดใหญ่ และเก้าอี้ข้างเตาผิง ทุกอย่างสวยงามหรูหราแต่แปลกหน้าเธอเดินไปที่หน้าต่าง นอกหน้าต่างสวนจมอยู่ในความมืดราวกับต้นไม้ทุกต้นก้มหัวในความเงียบที่หนักอึ้ง อลินานั่งลงที่ขอบเตียงฝังใบหน้าในฝ่ามือความหนักหน่วงในใจเริ่มก่อตัว พระเจ้าฉันทำอะไรลงไป เธอกระซิบแต่ในขณะนั้น เสียงกระซิบของสาวใช้สองคนดังมาจากด้านนอกประตู น่าสงสารเธอกำลังร้องไห้ ให้เธออดทนอีกหน่อย เจ้านายไม่ใช่คนอย่างที่เห็น หัวใจของอลินาสะดุดเธอเงยหน้าขึ้นคำพูดนั้นหมายความว่าอย่างไร บางทีสามีของเธออาจซ่อนอะไรที่มากกว่าความเย็นชา คืนนั้นในคฤหาสน์ยาวนานจนทนไม่ไหวเธอนอนกระสับกระส่ายบนเตียงกว้าง ฟังเสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่าง และเสียงกิ่งไม้ที่เสียดสีกัน ทุกอย่างในที่นี้เหมือนมีชีวิตด้วยเรื่องราวและความทรงจำของคนอื่น เธอนอนไม่หลับลุกขึ้น และสวมเสื้อคลุมบางๆ เดินออกไปในทางเดิน แล้วได้ยินเสียงกระซิบเธออยากรู้มากกว่าความกลัว จึงก้าวเข้าไปใกล้ เขากำลังแสร้งทำอีกแล้ว สาวใช้คนหนึ่งกระซิบ แน่นอนแต่เพื่ออะไร ภรรยาสาวไม่สงสัยอะไรเลยอีกคนตอบ ถ้าเธอรู้ความจริงมันจะสายเกินไป หัวใจของอลินาเต้นแรงเธอแนบตัวกับผนังไม่กล้าขยับ คำพูดนั้นน่ากลัวแสร้งทำความจริงสายเกินไป เธอกลับเข้าห้องเกือบสะดุดบนพรมคำถามวงเวียนในหัว แสร้งทำอะไร ทำไมทุกคนทำเหมือนฉันเป็นคนเดียวที่ไม่รู้ความลับที่น่าสะพรึงกลัว เช้าวันต่อมาที่โต๊ะอาหารอลินาทนไม่ไหวและตัดสินใจถาม บอกฉันหน่อย เธอเริ่มอย่างระวัง ทำไมทุกคนในบ้านนี้กระซิบกัน พวกเขาคุยอะไรกัน สามีของเธอวางหนังสือพิมพ์ลง ดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยความเย็นชา